หันมือเพิ่นมึงเน๊ะนี่หลาอะไรก็รู้ว่าบายเอ้ยมาสบายดีอีกรอบนึงพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อลูกขอนอนรอบหนึ่งเลยพี่น้องเลยเนาะพันให้ตื่นย่าวเลยทีนี้

อิงฟาอิงฟาเอ้ยเป็นยัง,ยง,ออนนงดยงงุยิงฟาจ c h เอพี่ดุยังคึกคักยังอนีงบ่ว้ายพันพี่น้องเลยเนาะ นอนพันแต่เมืองพันว่าไห้ไห,ห้จักเพิ่นเป็นไหมช่างเอานมให้กินบ่านี่ซื่นเลยบ่านี่ดินอยู่สิไดะบ่านี่เ้ยข้อมตัววันไห้จักสิเอาจังไดลูกเอ้ยลูกเอ้ยจะเอ๋ลูกเอ้ย อมไรเมึงไกี้อ้วกจนนั่นเมื่อกี้นี้ก็ได้จะอ้วกแตะพี่น้องเลยเมื่อกี้นี่โหหอกเพิ่นเฮ้ยยีจังไงแฉบอห่านห่านห่าห่านห่านห่านข้างในก็อ้วกแตะอีกฮะหายเพื่อชิ้นหัวเพิ่มไล่พี่น้องเลยเมื่อกี้นี้เนาะตื่นมาแล้ววันหาย ชงสายพันแตะมือี่พันไลบ่บลุกบ่อบลุกบ่อเบิรงอี่หาเบิรงแม่เส็จมือห้เบิรงนี่่าเบิรงแม่เส็ใหาเพื่อนแทะปากเลยเบองงไงคึ้นม่กันลูกเบิรงแม่เซ็็ให้เบิรงอู้ยตรงน่ไม่ชี้อยลงข้างยัง้รนี่ไม่ชิ้หอยลรงคอเลยนี่เดี๋ยวคอเอื่อมนะคะย เี้ยแไ่ดอกตอนประจอยทายลงอ่ะตอนนั้นอ่ะเข่ามานอนพี่น้องไงเนาะหลังจากเจ้าคลิปแล้วกันนอนแบบน,นี้พอนอนได้ประมาณตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มพ,งงนะพี่น้องไงเนาะแล้วก็เพิ่นกับบดิตื่นเนะาะจะเพิ่นพันหมดเลยวิยังหายกวกระ Hai um à, Cái gần bỏ đây muốn ta cái nhau hãy yêu bà ôi ăn cho đeni nó nôm hiệu mất sườn nơi bắn chồng nhung hơi nơi bơi bay Nè nhung cắt bay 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 นอนยงจนกัดแก้มลูกคอยแบบนี้บ่หรอวายวายชิดเล่นองเลยชมบู่พ่นบ่อยากนอนกล่อมนั้นนะกล่อมลงไปนมในหห้กินองไปบ่นนอนชมบู่บ่หอดเวลานอน แซบบ่เอ้กินมือนะบ่หรแซบบ่แซบบ่คือเคี้ยวกินก็ด้วยก็ด้วยแท่น่ะบ่ยากกินทุกวันนังเค็มมะนะบ่เออบ่บ่บเบ้งไม่เส็จไม่เส็จไม่เสร็ก็มชิ้นย่อยใช่คอจ้าฮะเดี๋ยวคอจะสิเอือมฮะ

เดีได้ยินเสียงปากพ่อบ่บ่เฮ้ยได้ยินเสียงปากพ่อบ่ว้ายนะอห้องพ่อบ่หน่ะเราไปแล้วเราไปแล้วเรออกไปแล้วห้องพ่อบ่ห้องน้องใหม่แม่เอามือออก เมื่อก่อนห้องเราห้องเราดีดิเอ้ยะเอ้ยห้องไหมดูจ้าโดยโดยดูกใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงยังฮิปนะฮิปนะเฮ้ยเฮ้ยให้มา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 นะฮะ่ฮิปนะ มึงึงึน้ำลายวะนี่น้ำลายนะมาเลนี่วิไปมาเลยไปมาแล้วมาจะนอนง่ายบ่ลูกมาหนีินอนง่ายปะนี่ลูกขันสะบอกดิบอกพ่อไอ้ลูกพันไห้ะพันไห้มาลูกพันให้อยู่อ่า สบายดีแน่เพาะเติมเติมพลังก่อนสบายดีพี่น้องเลยเติมยาลมก่อนเป็นไงใช้โดชัยเฮ้ยเฮ้ยเป็นยันออกเล้วฮะไปเสาะแล้วเอ้ยอย่าไปเห็ดของลูกอย่ามันเพาะ บ่าอีหล่ามานอนงไงมานหรื้เปล่าจริงเพิ่นก็นอนนะเวลานี้หายเอวัดหัวเศร้าแล้วแบบเอานมให้กินแ้บบชื้นเลยบบมันหราอเปบ่าอีหล่ามานอนไงมัหรอีหล่ามันผ่านยังผ่านยังบ่อีพอรู้หะเฮ้ยเจ็บเด้เออให้แล้วลให้แล้วลด chết bảy bốn bội, thôi đi, hai mươi, si hai mươi hai mươi lăm rồi, là hai mươi mốt bao, như là hai mươi ừ. <laughs> hai là hai mà mà. Hì? Hì là hai

nói một lúc này lại cho nó một lúc ba hm hm nó hm hm Thấy hử, hm hử, hm hm này này, hm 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 Tức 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 ข้มียนุข้เมียนอ่ะมือข้าเมียนยนุข้าโมหยางให้เราหอมข้าเมียนเออมือข้าเมียนข้าเมียนเออ,เนอ,อห้องรลหุ่นหุ่นหุ่นยันเมียนหุ่นอ <c oughs> <c oughs> <c oughs> านเลยยิ่งยิู่ยิ่งยิ่ิ่งยิ่งิ่งยิ่งิ่งยิแกิงยิ่มิ่งยิ่งิ่ยิ่งยิแกยิ่งยิ่งมิ่งมิยิ่งยิ่งมิ่กยิ่งยิ่งิ

Ê Ê, bây Non? Hmm? non None, mà None, hm? None, hm? non hm? bi hm? None, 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 กลมนอนหน่ก้มนอนหนินอนเลยนอนเลยก้มนอนเลยนี่นะเยดอีพ่อก้มนอนเฮ้ยหน้ดูเคยชินอนนะเฮ้ยเฮ้ยตึกใจเฟินก้มนอนนดนิอืก้มนอนดิเฮ้ยคือชินเล่าคลักแล้วบาเหี้ยเนอ๋อเฮ้ยเฮ้ย เห็นอะไรเลยบ่าเนี่บอนุ่มคิดว่าช่อกรวดเลยนุ่มคิดว่าจีออนเลยเปะอันเป็นนั่นเลยกระชิบแป๊ะเลยเห็นอะไรบาดนี่ให้กินปุ่นี่ท่องแต่กันแทบบาดนี่บออดอบอปิดไัยหาไม่นอนไม่ไม่นอนให้ปิดไัยเห็นก็โลองบอบอปิดภัยจะห้บอบอ

หาห่ายืนกันหนาซื่อเนิรดเนิร์ดบางบางเป็นอะไรเห็นอหมตวลงไม่น้อยพอวะเนี่ยตัน้อยก็อพออยู่ทึงวะตัวแง่มองแง่มันได้ดิ่งอีพอว่าเลยถ่าแล้วบอกบอฮะมาเมื่อคืนี่กันลาบพอมาเมื่อคืนนี่ หอมแม่ไรกรบตื่นสั่มเพลินมาอยากตื่นววอยคือเสียงหายใจง่ายแท้เดีอดขีเดียหายใจง่ายเดืน้องไกิยังวะจะกินยังเมื่อไบลูกจะไปเจ็บคอบ่ ออเฮ้ตุ๊กตาหนุอยวะนี่นะวะตุ๊กตาหน้่ยวะนี่เฮ้ยนอนมาลูไปนอนไปอย่าไปคิดอ่ะนะขอมขอมขอมได้กะคาดไม่ได้กะไห้ได้หนิ

เอ้ยลูกพ่อก็คือพ่ออีดี่าไัยก็บอกมันคือแม่พู่หญิบ่บ่อยู่น้ำแม่ตลอดยี่บสี่ชั่วโมงก็บวกคือจาักนิดเลยบ่บ่บ่ยังอัดปากมันบ่อัดปากมันบ่บ่มันจกกันเลยหรอมันเลยพวกแต่วกแต่พวกแต่พวกไรเถื่อแล้วมันนี่นะจกปากฮะ จะมารันเด็กหน่อยนะเออบุหามพนเนาะหามหามอ่ะนี่หามเฮ้ยขี้เดียรเลย่ังอนี้เฮ้ยขี้เดียดเลยขี้เดียดเลยเฮ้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 ยหญิงฟ้าขี้เดียดเลยแม่ขี้เดียดเลยลูกเฮ้ย้ยยังอันนี้วะร้มือก็หาไกินเมียนี่บ้านีอ้ มีอย่างก็ยังดูต้อ่มีอย่างงั้นไม่ติอยากใส่ปากเลยเดี๋ยวนี้นะก็จิตพามใส่ดูอืมนีักเลยเนาะหานหักเลยเนาะจักบ่ไม่เชีบวพวกไง เฮ้ยมีเสียงเอาใจมีเสียงเอาใจอันนี้วะวะเฮ้ยโดดใส่เองเลยเออเอาแพรไปล้มเปล่านี่ให้เพื่อนแน่ให้เพื่อนแน่แพรเพื่อนอะให้เพื่อนแน่เพิ่นดมเพื่อนมีแห้งค่ะเอดมน่ะ่านฮันเพิ่นจะเอาไปดมนั่นนี่ขี้เหร่อขี้เหรอนี่ บาดบูดินนี่ก็บปูดินนะแชมพูเนี่ยอะไรเพิ่งก็บปดินแชมพิูบัวยากดินนะไปะนอนไปลูไปเขาชิลงนอนเน่ยนั่นนี่เขานอนกันเลยโอ้ยเจกะลายก็ลูกจกะเลือดลายเบินดุอวกลายเถื่อเดเดิมวันนี้เด้ออันจกนี่เด้ออวกแตกอวกเตนนี่ะคนช่างหมกจกปากคนช่างหมกจกปากคันบ่ ขันมดุเขียวชิบงมดุเปล่ชิงมาเบิ้งเบิ้งเบิ้งเบิ้เบ้ยเบ้จะว่าชิวชื่อว่าแข่งนะเบิ้งเบ้งเบ้งจะว่ชิชือว่าเยจนเจี๊ปุ๊บอเพินนะโฮ้ฮหเพิจะสิแดนให้เบงนั่นนี่โ hơn tên nha lúc tên hãy phong mong nước đứng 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 ơi tên hãy phong mong nước tên tích tắc nước ngay cả mẹ tham nên ta tích tắc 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 hãy phong mong nước hả tên hãy phong mong nước tí tích tắc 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 này tên hãy phong mong nước hơn hơn chẳng năng bơm một dạng năng nào nè nè Ui, ui, mà cậy gần hết này. Ui, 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 mình nhầm ngay gần chứ này. เฮ้ยว่ะอุ <If S 1> <im itation> ้ยอุ้ยหยุดมาเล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 ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ในพอตัเน่พอตัวกินฮอตนั่นอุ้ยวะอยู่ในอีพอเน่อีพอกินฮอนเฮ้งเฮ้งวะเฮ้ง ฮึ่มตึ่งตึ่งตึ่มึ่มอาหารเดือบเอามืออัดหนาไว้แนบบ้างหอพองหอยแดงเบนขี้กำลงเบิ้นี้กำลังึฮ้ยไปนั้นเลยมั้พเอามือออกที่ลูกเน่ลูกกินนุ่มไรอ้วกแตกนะฮะ ่วงมาทีหนึ่แม่ในหน่อยไอ้เวิดได้ฮบ่กวงมาทีหนึ่แมในหน่อยนะโอ้เวิดได้ฮะเอไปจับไปเอาไปอมนะฮะฮะฮะเยัเงยเหยังเงเฮยเหยังเหยไเหยังเหยงยเยเฮยเฮยยเฮยยเยเฮฮยฮเฮ่เฮ็ดยังอนเฮยเเยเยเอย

ว้าไอ้จยด้อว่าดีไอ้จาด้อยากนอนแารัจังนี่โอ้ยสัญญาณมาเลยสันญาณมาเลยสัญญาณมาเลยสัญญาณมาเลยนกนอยนากจนก้อคนตาเงาที่เวลาเผ่นเวลาผ่นมองต่ำมีแต่ว่าผ่น right. ท wow. okay, okay, okay. ่านตื่นทว่าเทพผ่นตื่นก่อนมมปุ๊กมจเมื้อบ่บ่โอเคโอเคโอเคชาแม่จบคลิปแล้วชาแม่มไปชงนมให้กนเ้อเลยเมชงนมให้ดากันเ้อเ้อ เอ,ออเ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 ออโอเคจ้ะแม่ก็จะจบคลิปเพียงชสำนี้ก่อนจ้ะขอบุญขอบคุณป้าลุงเอฟซีทุกท่านเด้อที่เข้ามาเมืองคลิปหลานน้อยนะพ่อแม่พี่น้องเลยเขาเมืองคลิปลูกบา้านสบาานเอลูกบ้านสนนะของแม่จอยก็ขอบุญขอบคุณในลายเด้อที่เข้าติดตามป้าจอยตลอดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ไปแล้วกลาวเข้ามาสบายดีพี่น้องเห็นได้แลวบริดูพ่าสินอนแับนี้แล้วพี่น้องสบายดี